สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงวัดบุญญาวาสนะครับผม จังหวัดนี่ยังวะ
ชลบุรีค่ะ
จังหวัดชลบุรีนะครับผม งามอีหลีครับเบิ่งดู ป๊าดไปเตรียมกรรม สวยครับ
โอ้โทรบอกแม่แล้ว
มาเด้อพี่น้องอีสาน มึงเด้อ โอ้ย งามแท้ๆมาเด้อพี่น้อง
ว้ายมาเอาติด ฝนมา
คุณนะครับ
อาหัว
ล็อกรถแม่ เอาประตูรถก็บ่ปิด
สำหรับท่านใดที่ฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่องนะครับ วันนี้เราจะแปลเป็นไทยนะครับผม นี่นะฮะ
อ่ะมา
โอ้ ตอนนี้ดินฟ้าอากาศไม่ค่อยจะอำนวยนะครับ มืดฟ้ามัวดินนะครับผม แต่ว่าความสวยสดงดงามยังคงอยู่นะครับ มานะครับผม ท่านใดจะมาทำบุญนะครับ
เออ
สวยมาก
เอากระจกถึงข้างไหน
วันนี้ก็ กำลังก่อสร้างต่อเติมนะครับผม ยังขึ้นไม่ได้สักเท่าไหร่ แต่เราดูความสวยสดงดงามด้านนอกนะครับ โอ้โห
แม่ปลาเร็ว
ถ้าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
โอ้กางเกงขาสั้นห้ามขึ้น
สวยนะครับผม
กางเกงขาดแต่บ่ให้ขึ้นวะ ขาดแล้วเฮา
ชมกฎระเบียบก่อนนะครับ นี่นะฮะ กฎระเบียบนะครับผม ก่อนที่จะขึ้นไปพระธาตุนะครับผม นี่คือกฎระเบียบนะครับผม มีคนมาเที่ยวเยอะแยะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้ขึ้นนะครับผม เนื่องจาก มีการก่อสร้างนะครับผม ต่อเติม ทางขึ้นนะครับผม สวยงามครับ แต่บรรยากาศวันนี้ครับอึมครึมไปหน่อยครับผม
ปล่อยคนแก่อยู่ข้างล่าง
มานะครับสำหรับสายบุญนะครับ ที่จะ เที่ยววัดนะครับผม สวยสดงดงาม ตามท้องเรื่อง ชมด้านหน้าครับ โอ้ my god ฝรั่งเห็นยังร้องโอ้ beautiful นี่น่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับผม ไม่ค่อยจะเหมือนคนไทยสักเท่าไหร่ <laughs> ชาวต่างชาติมาเยอะแยะครับ สวยครับ พระบรมธาตุบุญญาวาสเจดีย์ ครับผมนี่คือชื่อเต็มๆนะครับผม โอ้สวยงามครับ
ขึ้นไม่ได้
นี่ก็จะเป็นเวลาปิดแล้วนะครับผม
มีอะไรติดบ้างล่ะ แขนยาว
ปิดกี่โมงนะสี่โมงเด็ ปิดสี่โมงครึ่งครับ ใครจะปิดแล้วครับผม เวลาปิดห้ามขึ้นเจดีย์ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ